คุณอยากจะเป็นสายซิ่ง หรือจะเป็นสาย four wheel วิ่งขึ้นเขาเรามีให้คุณเลือก และที่สำคัญทั้ง 3 คันนี้ไมล์ไม่ถึง 50,000 กิโล กับคันนี้ Isuzu D-Max 1.9 LDA Highlander ปี 2022 กับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโล กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับผม คันนี้ผ่อนไปเลย 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาพวงมาลัยได้multifunction นะผมพร้อมหน้าจอมัลติมีเดียตรงนี้ มีกล้องมองภาพขณะถอยให้ด้วยนะผม ถ้าคุณไม่ชอบแบบจัดเต็มก็เอาแบบจัดทรงลงล้อหล่อๆแบบธรรมดากับ Isuzu D-Max 1.9 Z ปี 2020 เลขไมล์เพียงแค่ 43,000 กิโลกับค่าตัวเพียงแค่ 559,000 บาทครับผมผ่อนไปเลย 9,000 บาท คันนี้ภายในได้พวงมาลัย multifunction ที่สำคัญยังมาพร้อม Adaptive Cruise Control มาให้อีกด้วยนะครับผม หรือชอบแบบ 4 Wheel Drive พร้อมพาสาวไปแคมปิ้งกับ Toyota Hilux Revo 2.4 High 4 Wheel Drive ปี 2023 ครับผมกับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น คันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่ 969,000 บาท ผ่อนไปเลย 16,000 บาทตลอดอายุสัญญา คันนี้ได้พวงมาลัยเป็นบุนุ่มหุ้มด้วยหนังแบบ multifunction นะผมที่ด้านซ้ายสามารถควบคุมหน้าจอมัลติมีเดียได้ขนาด 11 นิ้วตรงนี้เลยมาพร้อมกล้องมองภาพขณะถอยด้วยนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าขับขึ้นเขากันแบบสนุกสนุกกันเลย ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าทั้ง 3 คันนี้เลขไมล์ไม่ถึง 50,000 กิโล และที่สำคัญเรายังมีการรับประกันให้คุณนานสูงสุดถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ดูแลในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้คุณด้วย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม